ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเจิ้น The Game Mode นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่น Minecraft มินิเกมที่ชื่อว่า Bed War โอเค มาเริ่มกันเลย มันจะเจอหน้าผู้หญิง หน้าผู้หญิง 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 โอเคแล้วเราก็จะไปกันเลย ลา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  วัดดีโอโยโยโยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเซิร์ฟหนึ่งเราจะเล่นได้ <gasps> จอยจอยไหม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  จอยดิ
เฮ้ย
จอยครับ จอยแล้วนะครับ โอเคเซิร์ฟเพียอันนี้อีกแล้ว6 5 4 3 2 1เริ่ม โอเค เอาสายเจ๊เฮ้ยสายเจ๊ขอทองแดงก่อนไอ้ที่ไอ้ตืด เอ้ยเอ้ยไอ้สอง ไอ้สอง
ได้เยอะแล้วอะไปแลกของชาวบ้านแล้ว
งวม ที่แค่สี่ก้อนเป็นแรกของชาวบ้านเนี่ยนะ ใช้สมองส่วนไหนคิด โอเคเอ้ย13ก้อนเพื่อนให้แน่เลย เอาบัก ตัวเธอบักเหรอตัวเธอ จะบักดี บล็อกบ่ได้ละเด้อ บักดีบักนะขอร้อง ถ้าบักนี่กูร้องไห้ ถ้าบัก ซี่แง เอาสายเจ๊สายเจ๊เจ๊เจ๊ตัวเธอจะเอาอะไรตัวเธอ ฉันไม่หรอก แมบแมบ แมบแมบ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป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 
เนี่ย ใครเอามากิน
เข้าไป
ใครเอามากิน นี่ถังขยะใส่นี้
ครับ
อย่า อย่างนี้นะน้อยไม่ชอบนะ ถ้ากินแล้วต้องรู้จักเก็บรู้ไหมครับ
ครับ หมดแล้วเพื่อนไปต่อให้หน่อยดิ เดี๋ยว เขาให้เหล็กเราเหรอ thank you thank you so very much ใครมีหน้าที่ต้องป้องกันเตียงก็ป้องกันไปนะจ๊ะ หรือเปล่า เดี๋ยวบัง NPC สิ เฮ้ย ไอ้ตืด เอ้ย เอา มา เพื่อนอย่างลื่นไหล ลื่นไหล มันคุ้มไหมเนี่ย
ดูมีเนี่ยเฮ้ย
แล้วปฏิโทโทเท่า โอเค
ไม่ร้อนเหรอเติ้ล
ไม่ร้อนครับเนี่ยผมก็โดนพัดลม มาแล้วแคสเกมอยู่ อย่าตกเด้อล่ะอย่าตกเด้อ ตกเด้อล่ะ อย่าตกอย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อล่ะ เด้อ เข้าใจบ่ ไหว เฮ้ย พวกเรา แบบ โอเค ว่าไงจะใส่เยอะ ทีมนั้นมันโง่เหรอ ไปเราต่อไปเรียนเตียงนั้นเลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เราลองมาเก็บทองกันเถอะ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนจะลื่นแล้วก็จะตกลงไปข้างล่างในภายในบันดล ไอ้ตืด โอเคสามารถเก็บทองได้ วัดดีวัดดีว่าไงจะใส่เจ๊เอาเจ๊เจ๊เจ๊ เราให้มันต่อมาแค่นี้ก็พอแล้วเราจะได้ไม่ต้องเปลืองบล็อกเรานะครับ แล้วผมก็จะ ไป นี่ก่อนไปครับแลกของกับ NPC M3 อยู่หลัง เอา บั๊กได้ไงครับ จะบั๊กนะขอร้อง ถ้าบั๊กมีร้องไห้นะถ้าบั๊กมีร้องไห้นะ ถ้าบั๊กนี่มีร้องไห้นะจะเอา โอ้ยกว่าจะเก็บได้ นี่แกทำอะไรกันเนี่ย อ๋อเอาเหล็กเหรอเอาไหมเราเดี๋ยวนะ สมบัติ นี่เดี๋ยวจะโยนตัวหาพี่หมอ <gasps> บล็อก ตัวบล็อก ไอ้ทอง ตัวเธอได้ทองมาจากไหนตัวเธอ โอเค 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 ฮะ อีนั่นมันต่อมาแล้วไอชิบหาย <gasps> ร่อง ร่อง เฮ้ยเฮ้ย เป็นไปบ่ได้ดอกเด้อละ เพื่อน แกอยู่ทีมเราใช่ปะ โอเค มันก็ กูรู้แล้วกูจะทำไง ไม่น่าปิดไว้แหละ เนาะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไปเคลียร์เลยไปเคลียร์ เรียนเลย เราเกียนมันเวียนมา โอ้โห โอ้มีไต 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 ไอตืด ไม่กล้ามาบุกเหรอ คุณไม่กล้ามาบุกเหรอคุณ ฮะคุณครับ คุณครับ คุณครับคุณ ไปแล้วนะครับอยากวับกับฐานจังแมว ร่อง เฮ้ย งานนี้มีลุ้น งานนี้มีลุ้นนะครับตัวเธอ เข้าใจนะครับตัวเธองานนี้มีลุ้นนะครับตัวเธอ งานนี้มีลุ้น ใครพอจะมี แล้วมึงจะมาหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ย8ก้อนก็ยังเอา10ก้อนก็ยังดี เอามาหน้าโงกอ่ะเอ้ยไม่เอาไม่พออ่ะ ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนน้อยใจ คนนี้อ๋อรู้แล้วผมมีวิธีเคลียร์แล้วครับแต่ขอเอาบล็อกเยอะๆก่อน เยอะๆก่อน อ๋อ ไว้แป้งนักเรียนขาเดียนเอ้ยขาเดียนมีด้วยเหรอแต่ขาเดียฟ ขาเดียฟ ไหน ไหนฟ ฟักโอ้ชีส โอ้ยชีส ร่อง กรึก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 กรึ <gasps> What the fuck โอ้ชีส โอ้ทีมเราแพ้ได้ไง What the fuck สุดท้าย What the fuck ไม่ต้องห่วงเราไปเล่นสกายวอลกันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเราจะไม่เล่นสกายวอลไม่ เราจะเล่นเบสวอลสัก2รอบก็ยังดี เมื่อกี้แพ้ได้ไงอ่ะ เอ้ยห้อง VIP หรอ ต้องรอใช่ปะ ถ้ารอเหรอ รู้งี้ไปเล่นสกายวอลดีกว่า แต่ว่าวันนี้เราเล่น Minecraft มินิเกมนะ รอบที่2ห้ามแพ้ เมื่อกี้แพ้รับค่าไปแล้วถ้าปฏิโทษโทษทางนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิในตัวเรา ว่างเปล่าเงียบกริบเออช่างเถอะ วัดดีโอ้วัดดีว่าไงเจ๊สวยเจ๊ ระหว่างรอขอทำอะไรบางอย่างครับ แป๊บหนึ่งเออเจ๊เฮ้ย เจ๊เฮ้ย อ๋อนวลน้องโถ่ เซ็งไก่ ไม่ได้เซ็งไก่หรอกครับเซ็งเป็ด ว่าไง ว่าไงจ๊ะ ว่าไง เดี๋ยว เด็กเรือ ของปลอม สวัสดี นายอยู่นิ่งทำไม ส่วน แป๊บนึงนี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ชื่อก็ตัวเหี้ยแล้วเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยไอ้สอง ไอ้สอง มีข้างหลังก็ไม่บอก มีข้างหลังก็ไม่บอกแป๊บนึงแป๊บอะ จุกุจุกุ9 นาทีเองเหรอ9 นาที ก็ไม่จริงอะ ถ้ามีปลากลัวผมก็จะไปเล่นปลากลัว ถ้ามีสกายวอลผมก็จะไปเล่นสกายวอลแต่ผมไม่อยากเล่นสวัสดีคุณเดดพูล เดี๋ยว นะไอ้สอง เฮ้ยขาดคนเดียวเองอะ ขาดคนเดียวเว้ยคนเดียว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 เบสวอลนะเบสวอลนะไม่ใช่สกายวอล <gasps> 19 เจ็ดผู้ด่านเดิมอีกแล้วเหรอ ด่านเดิมก็ช่างหัวกะทิเถอะ เนาะ กะทิคิดว่าหมูน่าจะเน่าแล้วล่ะ เดี๋ยวทองแดงเอ้ยไม่ใช่ด่านเดิมนี่หว่า Thank you so much. Yes, yes, oh my god. เฮ้ย Yes, พอมีไป ให้ซะ ร้องอะไรของกูเนี่ย ไม่จริงมันช้าแล้วนะ แบบ เนี่ยแต่ว่าผมอยากจะรู้เหลือเกินนะ ฐานมันอยู่ไหนเนี่ย ดูจากสภาพแวดล้อมแล้วก็ คุณลุงแซนนี่ผมต้องการแลกของกับคุณ คุณเอาทองแดงไปแล้วเอาบล็อกมาให้ผมนะคุณลุงแซนนี่ ส่วนแกนี่ก็ฟาร์มไปคนเดียวเลยนะไอ้สอง ไอ้สอง เอ้ยเดี๋ยวคุณลุงแซนนี่อยู่ในนี้ป่ะคุณลุงแซนนี่ ลุง แซนนี่ ใช่ไหมครับผมว่าใช่แน่เลย ใช่ปร สอง สองสอง วอสองวอสองมีวอสองมีวอสาม มีวอสามไม่ใช่มีวออะไรอยู่เนี่ยฮะ แงบแงบ แงบ หลบ เนี่ย คุณลุงแซนดี้อย่าใจร้ายกับผมเถอะนะคุณลุง คุณลุงแซนดี้เฮ้ย คุณลุงแซนดี้แล้วผมจะย่อตัวหาพ่อมึงเอ้ยเนี่ยรู้แล้วคุณลุงแซนดี้อยู่ตรงไหนลุงแซนดี้ผมรู้แล้วแม่งกว่าจะหาเจออู้คุณลุงแซนดี้เนาะ เอาใจกูเข้าไหมเนี่ย ไอ้ตืด เราต้องการต่อบล็อก ต้องการ จำเป็น มีกรดอะมิโนจำเป็น <laughs> โอ้ย อันนี้คือผมไม่ได้อยู่ห้องส่วนตัวนะครับนี่ก็ผมไม่ได้อยู่ห้องส่วนตัวถ้าอยู่ห้องส่วนตัวมันจะเงียบกริบแบบไม่มีใครมารบกวนเลยนะ และนี่ผมอยู่นอกสถานที่แล้วก็นอกเขต แบะ ไอ้ตืด
อุ้ย
โอเค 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 ปวดร้าวช้ำใจ จะร้องมาไหน เนี่ยงงเหลือเกินว่า ฐานมันอยู่ใส่วะ ต่อบล็อกไปต่อไปต่อไปต่อไป คนจนกว่าจะเจอนะครับต่อไปต่อไปเจอ ร่อง ร่อง <gasps> คุณเล็กคุณเล็กคุณเล็กเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบนะครับตัวเธอ เข้าใจนะครับตัวเธอ เปิดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบ เอาก็ได้เปรียบ อาจจะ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 เอ้ย เอาไว้ อาจจะ ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ไม้สติ๊กหนึ่งโง่เนี่ยบล็อกสลามเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว Ender Pearl Ender Pearl โอเค นะครับ งั้นผมก็พอแค่นี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว แป๊บ รุ่ง